สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านสู่ช่อง baanfai channel นะครับ วันนี้นะครับก็วันที่ เก้า ตุลาคมนะครับ ก็ถือเป็นฤดูกาล ต้นฤดูกาลการท่องเที่ยวแล้วนะครับ วันนี้ก็พาท่านมาที่ด่านพรมแดน ถาวรนะครับ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับ เชียงของห้วยทรายเพื่อมาดูสภาพการ ของด่านในภาคเช้านะครับ ก็ในช่วงในเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ สภาพหน้าด่านที่ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับ เชียงของห้วยทรายนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงหน้าด่านแล้วก็จะสังเกตเห็น รถคอนเทนเนอร์นะครับ ซึ่งก็รอที่จะข้ามนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็เป็น รถ ที่บรรทุกผลไม้เช่นทุเรียนหรือว่า มังคุดนะครับ แล้วก็พวกแก๊สหรือน้ำมันนะครับ ที่จะส่งต่อไปยังสปป.ลาวหรือต่อไปยังที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งในทุกๆเช้านั้นนะครับ ก็จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ที่จะเดินทาง ไปยังหลวงพระบางนะครับ ก็ต้องมาถึงหน้าด่านนะครับ ราวๆ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะต้องทำพิธีการออกเมืองนะครับ ที่ด่านแห่งนี้ จากนั้นก็จะขึ้นรถบัสข้ามแดนนะครับ ข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาวนะครับ แล้วก็ไปทำวีซ่า ที่หน้าด่านนะครับ ซึ่งก็ เรือนะครับช้าก็จะออกที่เมืองห้วยทรายนั้นนะครับ ในเวลา สิบนาฬิกา เพราะนั้นนักท่องเที่ยว ก็ต้อง มาถึงหน้าด่านนี้ราวๆ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ผมจะพาท่านนะครับ มาชมสภาพ หน้าด่านนะครับ ในภาคเช้านะครับ ว่า ต้นฤดูการท่องเที่ยวนะครับ เดือนตุลา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ว่า เศรษฐกิจ ที่หน้าด่านนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวนั้นนะครับ ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมากน้อยขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงบริเวณด้าน หน้าด่านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะ หาที่จอดรถนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดู บรรยากาศในด่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ว่า ช่วงฤดูกาล ต้นฤดูการท่องเที่ยวนั้นนะครับ สภาพหน้าด่าน มีนักท่องเที่ยวมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราจอดรถนะครับ ก็จะไปดูบรรยากาศในภายในตัวด่านกันครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นสภาพบริเวณด้านหน้าด่านนะครับก็ จะสังเกตเห็นว่ามีรถบรรทุกนะครับคอนเทนเนอร์แล้วก็รถบรรทุกแก๊สรถบรรทุกน้ำมันนะครับ จำนวนมากนะครับเพื่อที่จะรอข้ามแดนนะครับ ไปยังสปป.ลาวนะครับบางส่วนก็จะเป็นสินค้านะครับ ที่จะส่งต่อไปยังประเทศจีนนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม ผลไม้นะครับที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยนะครับก็ได้แก่จำพวก ทุเรียนนะครับหรือว่ามังคุดเป็นต้นนะครับ ครับสำหรับบริเวณหน้าด่านนะครับก็จะมีรถนักท่องเที่ยวนะครับที่มาส่งนักท่องเที่ยว ในภาคตอนเช้านะครับซึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ มีความต้องการที่จะเดินทางไปยังเมืองหลวงพระบางหรือมรดกโลกต้องมา เตรียมตัวแต่เช้านะครับ สำหรับบริเวณด้านหน้าด่านนะครับเราก็จะสังเกตเห็นรถบรรทุกเข้าออกอยู่จำนวนมากนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกที่เป็นส่วนของขาเข้านะครับก็จะเห็นว่า รถบรรทุกเหล่านี้นะครับไปส่งสินค้านะครับแล้วก็ กลับเข้ามายังในประเทศไทยเรานะครับก็ถือว่า ด่านแห่งนี้นะครับมีมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจนะครับที่ช่วยในการส่งเสริมการส่งออกและการนำเข้านะครับเพื่อให้ เศรษฐกิจของบ้านเราดีขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งขาออกนะครับเกี่ยวกับรถบรรทุกเราก็จะเห็นรถบรรทุกที่กำลังรอตรวจการข้ามนะครับซึ่ง อาจจะเป็นรถที่มาจากประเทศจีนนะครับก็จะบรรทุกสินค้าเข้ามานะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับสินค้าที่นำเข้าก็จะเป็นพวก ผักแล้วก็ผลไม้เมืองหนาวนะครับที่ ส่งมายังประเทศจีนนะครับนี่ก็คือบรรยากาศหน้าด่านในภาคเช้านะครับ ส่วนหน้าด่านวันนี้นะครับ
วันนี้เยอะใช่ไหม
เท่าที่มาสังเกตก็จะเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับที่ เดินทาง มายังหน้าด่านนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวทาง ยุโรปแล้วก็อเมริกาโดยส่วนใหญ่นะครับที่จะเดินทาง ไปยัง เมืองมรดกโลกนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด เช็คเอาท์นะครับเพื่อที่สำหรับอาจจะตรวจคนเข้าเมืองขาออกนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับที่มารอการตรวจออกนะครับขาออกอยู่จำนวนมาก ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเราจะสังเกตเห็นว่าต้นฤดูการท่องเที่ยวแล้วนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างมากแล้วก็จะเดินทางต่อไปยังประเทศลาวอีกต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมที่ช่อง baanfai channel นะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเราก็จะมีข่าวข่าวข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะของเมืองชายแดนมาฝากทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากครับ